สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนายมงคลคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองอุบลราชธานีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะขออนุญาตนำเสนอรถยนต์ เอ็ม พี วี ขับเคลื่อนสี่ล้อที่บอกว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ณสมัยนั้นฮือฮากันมากเลยเพราะระบบออปชั่นต่างๆที่ให้มารุ่นนี้ถือว่าครบเลยทีเดียวสำหรับตัว Chevrolet Trailblazer ถามว่า Trailblazer คันนี้มีอะไรดีบ้างต้องบอกว่าเขามีจุดเด่นจุดขายเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ Duramax สองพันแปดร้อย ซีซี สองร้อย แรงม้าครับท่านผู้ชมครับสองร้อยแรงม้าก็เท่ากับถ้าเป็น Ford ก็เป็น Ford Wildtrak นะครับเครื่องยนต์ สามพันสองร้อย ซีซี ถึงจะได้แรงม้าสองร้อยแต่คันนี้ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์แค่ สองพันแปดร้อย ซีซี ได้แรงม้ามาถึงสองร้อยแรงม้านะครับกับแรงบิดที่ห้าร้อยนิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับมาดูเครื่องยนต์กันก่อนต้องบอกว่าคันนี้เป็นสีแดงสีแดงนี่ผมว่าสวยสวยดีสวย สวยเข้มดีนะครับเขาเรียกว่าสีสีแดง Sizzler นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแดง Sizzler แต่ผมบอกว่าเป็นแดงแดงเลือดนกแล้วกันนะครับสวยมากครับสีแดงนี้ยิ่งขัดเคลือบแก้วออกอย่างเงี้ยสวยงามมากนะครับเครื่องยนต์นะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ Chevrolet Duramax ตัวนี้ต้องบอกว่า เครื่องบล็อกนี้นะครับ ประหยัด ซีซีด้วยนะครับเพราะซีซีไม่เยอะแล้วได้แรงมาเยอะคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตามมาตรฐานของเรารถโดยส่วนใหญ่นะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับซึ่งบ่งบอกให้เห็นถึงว่ารถคันนี้ไม่เคยเคลมประกันชั้นหนึ่งนะครับนอกเหนือจากไม่เคยมีอุบัติเหตุชนคว่ำแล้วนะครับต้องบอกว่าไม่เคยเคลมแม้แต่ประกันชั้นหนึ่งเพราะว่ากรณีที่เคลมประกันชั้นหนึ่งต้องมีการแกะ หรือถอดน็อต สี่ตัวนี้ซ้ายขวาเพื่อเอาไปทำสีฝากระโปรงนะครับคานหน้าต้องบอกว่าคานหน้าน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเลยนะครับนี่คือ สภาพบอดี้ภายนอกตัวนี้สีกันชนหน้าอาจจะมีเก็บมาบ้างนะครับจะเห็นว่าสีตัวนี้นะครับทำมาใหม่สำหรับกันชนหน้าต้องบอกว่าธรรมดาสำหรับรถอายุปีสิบสามนะครับรถเจ็ดปีแล้วนะครับรถเจ็ดปีแล้วก็มีการเก็บสีบ้างแต่บอดี้โครงสร้างตัวถังต้องบอกว่าสวยเดิมมากสำหรับ Chevrolet Trailblazer คันนี้นะครับยางนะครับยางตัวนี้ต้องบอกว่าสภาพใหม่เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ให้ยางมาก็ถือว่าแม็กก็ไม่ต้องไปแต่งเลยก็ได้นะครับสอง หก ห้า หกสิบขอบสิบแปดขอบสิบแปดพูดง่ายว่าถ้าเป็นตัวท็อปของแต่ละตัวในสมัยนั้นนะครับก็ โตโยต้านะครับก็ให้ยางขอบสิบแปดมาเช่นกันนะครับแล้วก็ยางสัปดาห์ที่สามสิบเก้าปีสิบเก้าก็ต้องบอกว่ายางเองไม่กี่เดือนนะครับยางเพิ่งปลายปีที่แล้วนี่เองนะครับมาถึงอุปกรณ์ออปชั่นภายในนะครับน้องออยฝั่งทางโน้นดีกว่านะครับจะได้เห็นรายละเอียดชัดเจนมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าอยู่แล้วสำหรับออปชั่น Chevrolet Trailblazer สำหรับคนขับนะครับ จุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่ผมมองว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับเชฟโรเลตนะครับ Trailblazer สองพันแปด Duramax คันนี้นะครับคือนอกเหนือจากเขาจะมีระบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับที่หมุนเอานะที่รุ่นใหม่ก็จะหมุนเอาเหมือนเชฟโรเลตเหมือนอะไรหมุนอย่างนี้หมดนะฮะเหมือนอีซูซุโตโยต้ารุ่นใหม่ก็ใช้ระบบไฟฟ้านะครับในการ เปลี่ยนระบบจะขับเคลื่อนสองล้อเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแต่จุดหนึ่งนะที่ผมมองว่าของเชฟโรเลตที่เขามีที่ยี่ห้ออื่นไม่มีก็คือว่า ระบบนะครับระบบลงเขานะครับคือตรงนี้ครับน้องน้องออยครับ ตัวอื่นไม่มีนะครับแต่ตัวนี้นะครับเขามีระบบลงเขาที่เป็นออปชั่นพิเศษสำหรับเชฟโรเลตที่เขาให้ให้มานะครับเพราะฉะนั้นออปชั่นเองเรื่องสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยต้องบอกว่าเชฟโรเลตเองเนี่ย ให้มาเป็นอย่างดีนะครับระบบ ช่วยในการลงทางลาดชันหรือ เอช ดี ซี นะครับ Hill Descent Control นะครับช่วยในการลงเนินให้ ทางลาดชันให้มีความนุ่มนวลและควบคุมได้ง่ายพูดง่ายว่ารถจะค่อยๆไหลลงทำให้ปลอดภัยในการขับขี่รวมไปถึงนะครับระบบ เอช เอส เอ คือ Hill Start Assist นะครับป้องกันไม่ให้รถไหลเวลาเราอยู่ในทางชันหลายๆท่านอาจจะมีปัญหาว่าเวลาเราจอดรถทางชันเวลาจะปล่อยเกียร์ออกรถมันจะไหลถอยหลังแต่ระบบนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะช่วยให้เราขับเคลื่อน ขับรถได้ง่ายขึ้นไม่ให้รถไหลไหลถอยหลังนะครับคือเขาเรียกระบบ Hill Start Assist นะครับเวลาเราจะปล่อยรถออกไปนะครับหรือระบบ เอช เอส เอ นั่นเองนะครับผู้หญิงจะใช้ได้สะดวกสบายง่ายขึ้นยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ระบบ Traction Control นะครับระบบ ช่วย เอช บี เอ นะครับคือระบบในการช่วยเบรกให้เราเบรกใช้แรง เป็นระบบไฮดรอลิกในการช่วยเบรกให้ใช้แรงน้อยลงนะครับนี่คือออปชั่นนะครับที่เชฟโรเลตให้มานะครับระบบลงเขานี่ผมเคยใช้แล้วใช้ดีจริงๆนะครับเวลาเราขึ้นทางลาดชันนะครับทำให้เรามั่นใจรถจะไม่ไหลลงเพราะต้องบอกว่าเวลาอยู่ทางลื่นทางลาดชันนะครับเวลาเรา ปล่อยรถลงไปแล้วเราใช้เบรกเมื่อเบรกล็อกนะฮะล้อล็อกจริงนะครับแต่รถ รถมันสไลด์ลงไปด้วย น้ำหนักรถด้วย แรงโน้มถ่วงของโลกทำให้รถมันสไลด์ไปแต่ระบบนี้คือจะทำให้รถค่อยๆหมุนลงไปนะครับจะทำให้รถไม่เสียการทรงตัวเพราะไม่งั้นถ้าไหลลงไปอาจจะขวางขวางแล้วก็กลิ้งได้ในทางลาดชันนี่คือจุดเด่นจุดดีของเชฟโรเลตนะครับนอกเหนือจากเป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี สองร้อย แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรแล้วระบบต่างๆเหล่านี้ที่ผมบอกเลยว่าแบรนด์อื่นไม่มีนะครับนะครับขออนุญาตดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับก็เป็นเบาะหนังแท้เช่นกันนะครับคันนี้ตกแต่งพิเศษเพิ่มเติมนะครับมีทีวีนะครับนอกจากมีทีวีเคนวูดอยู่ข้างหน้าแล้วยังมีทีวีอีกสองจออยู่ที่เบาะหลังนะครับเบาะเบาะหลังในหัวเบาะ ของคนนั่งคู่หน้าทำให้คนที่นั่งข้างหลังนะครับสามารถนะครับสามารถดูทีวีนะครับพูดง่ายว่ามีระบบอำนวยความสะดวกชัด เพิ่มขึ้นนะครับสะดวกสบายมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะชอบเล่นเกมนี่ผมบอกว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับซูเล็กมานะครับสามารถต่อ input เข้าไปได้เลยนะครับใส่ไมโครโฟนนะครับเสียบฟังได้เลยนะครับทั้งสองจอเลยนะครับ เบาะหนังแท้นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรุ่นนี้เป็นรถ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งผมว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่านะครับในสมัยนั้นนะครับก็ทุกๆแบรนด์จะต้องมีรถกลุ่มนี้ออกมานะครับที่เป็นกระบะอยู่แล้วก็เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับตัวนี้เบาะแถวสามสามารถพับขึ้นขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มีจุด เด่นอีกจุดหนึ่งก็คือเขามีตัวแผ่นปิดหลังในกรณีที่เราจะวางของอยู่แค่ นั่งอยู่แค่ห้าคนสมมุตินะครับแล้วข้างหลังวางของก็จะมี ตัวนี้ปิดกั้นในกรณีเราปิดก็ทำให้มองไม่เห็นของที่เก็บอยู่ข้างล่างนะครับเพิ่มทัศนวิสัยแล้วก็ไม่ให้คนนะครับคนที่อยู่ข้างนอกมองเห็นได้ว่ามีของอะไรที่เก็บอยู่ในรถนะครับนี่คือข้อดีของ Chevrolet Trailblazer ที่มีมาให้นะครับภายในโทนสีเบจนะครับต้องบอกว่า ดูหรูหรานะครับไม่ได้แพ้นะครับตัวอื่นเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับรถใหม่ตอนนั้นนะครับเปิดตัวในปี สองพันสิบสาม นะครับรถใหม่ที่เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับราคาวางไว้ถึง หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทตีกลมๆเป็นล้านห้าแสนนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าณวันนั้นเองไม่ได้เป็นสองรองใครเลยแต่ณวันนี้เชฟโรเลตนะครับเปลี่ยน character ตัวเองนะครับปิดการผลิตนะครับในประเทศไทยลงไปทำให้รถเชฟโรเลตได้รับความนิยมน้อยลงทำให้ราคาตัวนี้ค่อนข้างจะถอยลงมาเยอะเลยทีเดียวแต่ผมก็ยังบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้เพราะว่าเชฟโรเลตเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโคโลราโดกระบะที่ขายมาตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับรวมไปถึง Trailblazer รุ่นนี้แคปติว่าเองก็แล้วแต่นะฮะ หรือหลายๆรุ่นที่ ใช้ในประเทศไทยนะครับและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเชื่อเลยว่าอะไหล่นะครับ ทุกทุกทุกชิ้นของเชฟโรเลตมีอีกหลายสิบปีเลยก็ว่าได้นะครับถ้าถ้าเราไปกลัวเรื่องอะไหล่ไว้อะไหล่จะมีหรือเปล่าผมอยากให้ท่านผู้ชมมองไปถึงรถแบรนด์ที่เป็นแบรนด์รองที่ขายในตลาดประเทศไทยปีหนึ่งไม่กี่ร้อยไม่กี่พันคันเขาจะหาอะไหล่จากที่ไหนแต่รถพวกนี้นะครับต้องบอกว่าณทุกวันนี้นะครับซัพพลายเออร์ที่ผลิตอะไหล่ไม่ใช่เชฟโรเลตผลิตเองทั้งหมดนะครับซัพพลายเออร์ที่ผลิตตาไฟอย่างสแตนเล่นะครับหรือชิ้นส่วนแต่ละอย่างเขามีโรงงานที่ผลิตอะไหล่แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเองซัพพลายเออร์ถ้ามีกำลังซื้อเข้าอยู่นะครับ มีคนซื้อมีคนใช้เยอะอยู่อะไหล่พวกนี้ก็ยังมีอยู่ในตลาดอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับมั่นใจได้ว่าเรื่องอะไหล่เนี่ยผมมองว่าเราใช้อีกสักสิบปีเองนะสำหรับเชฟโรเลตคันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องการ service spare part ของรถรุ่นนี้นะครับและตัวแทนจำหน่ายที่มีอยู่ทั่วประเทศเขาก็สามารถ ให้ service ของลูกค้าได้นะครับเพราะว่า service เราไม่ได้ ไปเข้าทำฟรีเนี่ยเราเสียค่าใช้จ่ายนะครับเราต้องซื้ออะไรต้องเสียค่าแรงให้เขานะครับทีนี้รถใหม่นะครับผมบอกไปแล้วกลมๆก็คือนะครับล้านห้าแล้วกันนะครับล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพันบาทในวันนั้นนะครับเจ็ดปีผ่านไปนะครับตลาดเปลี่ยนไปณวันนี้ครับท่านผู้ชมครับถ้าสนใจรถ เอส ยู วี ที่ผมบอกว่าคันนี้สีเดิมมีเก็บสีมาเป็นบางชิ้นนะครับสีเดิมเกือบทั้งคันวันนี้ขายอยู่แค่ สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเอาตีกลมๆว่า สี่แสน มีทอน หนึ่งพัน นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเท่ากับรถแคปเท่ากับรถสี่ประตูได้รถขับเคลื่อนสี่ล้อระบบขึ้นเขาลงเขาระบบโอ้ทุกอย่างครบหมดนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับแม็กขอบสิบแปดเพราะฉะนั้นเองถ้าอยากได้รถครอบครัวที่ใช้งานสมบุกสมบันนี่อีกทางเลือกเลือกหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับในภาวะที่ต้องใช้เงินอย่างคุ้มค่าใช้เงินอย่างประหยัดนะครับก็ฝากสำหรับคันนี้ไว้เลยนะครับ Chevrolet Trailblazer ฝากกดติดตามกดกระดิ่งติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับรถยนต์มือสองคุณภาพส่งให้ท่านถึงบ้านทุกที่ทั่วไทยนะครับสนใจคันไหนยกหูมาคุยกันได้นะครับแล้วเราก็จะส่งนะครับคลิปทุกคลิปรถเข้าใหม่ทุกวันส่งให้ท่าน ดูทุกๆวันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ